ขอ ขอเรียนให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด และก็ทุกๆฝ่ายนะครับที่ มีความสงสัยว่าสหกรณ์ของเรานี้เกิดอะไรขึ้น หลังจากคือหลังจากที่มีการเลือกตั้ง ประธานกรรมการคนใหม่แล้วและคณะกรรมการ บริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดแล้วรู้สึกว่ามีปัญหามากมายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเบิกจ่ายงบประมาณการแต่งตั้ง คณะ ผู้ตรวจสอบ การปฏิบัติหน้าที่ของประธานการออกคำสั่งที่ไม่ทราบว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่การประชุมของคณะกรรมการชุดที่หกสิบสองซึ่ง รองประธานเป็นคนออกหนังสือ เองโดยที่ไม่ท่านประธาน สุชาติไม่ได้เป็นผู้ลงนามในหนังสือไม่ทราบว่าจะถูกต้องหรือไม่วันนี้ พวกกับผมและคณะจะได้ยื่นหนังสือให้คณะผู้ตรวจสอบ ได้ตรวจสอบเรื่องนี้ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ประมาณ แปดเก้า เรื่องนะครับในหนังสือซึ่งอีกสักครู่หนึ่งท่านผู้ตรวจจะลงมารับหนังสือครับมัน ส่งผลกระทบโดยตรงคือขาดความเชื่อมั่นนะครับในนี้สหกรณ์สมาชิกวุ่นวายวุ่นวายใจเพราะว่าประธานดำเนินงานไม่ได้นะครับมันมันวุ่นแล้วก็ สมาชิกสับสนนะครับสับสนว่าเอ๊ะทำไมเลือกมาแล้วประธานทำไมไม่ได้ทำงานท่านทำผิดอะไร และอยากทราบว่าการ คณะกรรมการชุดที่ หกสิบสาม ชุดใหม่เนี่ยที่ทำหนังสือเองออกเองประชุมเองโดยที่ไม่เชิญประธานมาประชุมเนี่ยมันถูกต้องหรือตามระเบียบหรือไม่พวกเราอยากทราบนะครับว่า คณะผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์เนี่ยให้คำตอบแก่สมาชิกพวกเราด้วยนะครับก็เลยได้รวมตัวมาวันนี้แล้วก็ อยากได้คำตอบอย่างเร็วๆเพราะว่าสหกรณ์เราจะได้เดินหน้าต่อไปได้นะครับ นี่นี่คือประเด็นที่ที่เรามองเห็นนะครับ
สาเหตุสาเหตุที่เรายื่นหนังสือฉบับนี้นะครับเนื่องจากว่าการดำเนินการประชุมวันนี้นะครับที่รองประธานเรียกประชุมกรรมการซึ่งเราถือว่าทำไม่ถูกต้องเพราะมันผิดกับข้อบังคับซึ่งเมื่อการประชุมไม่ถูกต้องแต่จะมีการเบิกจ่ายเงินเป็นเบี้ยเลี้ยง ในการประชุมซึ่งเรามองเห็นว่ามันไม่น่าจะชอบด้วย กฎข้อบังคับของสหกรณ์นะครับซึ่งตรงนี้เราเกิดความเสียหายแล้วเฉพาะวันนี้ก็เราก็มองเห็นแล้วนะครับแล้วอีกอย่างการดำเนิน ของประธานเนี่ยเดี๋ยวนี้จะติดขัดทุกเรื่อง เพราะว่าประธานคนเดียวเนี่ยจะสู้กรรมการอีกสิบ สี่คนไม่ได้ ทุกอย่างก็จะขัด แล้วเดี๋ยวนี้ประเด็นที่เกิดปัญหาจริงๆในเรื่องของประกันชีวิต เจตนาของสมาชิกอยากจะต่อรองให้เบี้ยประกันชีวิต ต่ำลงเพื่อมวลสมาชิกจะได้รับประโยชน์แต่กรรมการชุดนี้ตัดสินใจจ่ายเงินประกันก่อนโดยที่ไม่ให้ประธานได้รับรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
เราเคยยื่นหนังสือต่อประธานบอกว่าให้มีตัวแทนของสมาชิกมาต่อรองบริษัทประกัน เพื่อให้ลดเบี้ยประกันลงน้อยกว่านี้เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกมันก็เป็นเรื่องหมักหมมปัญหาหมักหมมมาเรื่อยๆครับผม
เสียพันหนึ่ง เงินแกเงินเดี๋ยวมาเติมน้ำมันบัดนี้ประกาศของตามเจ้าของ ว่าพื้นสีลงไป
ผู้เฒ่ามาก